เลยใครเป็นคนรวบรวมพุทธวจนะพระอานนท์หรือเปล่าคณะสงฆ์นะครับพระมหากัสสปะเป็นประธานพระอรหันต์500รูปช่วยกันจำคำพุทธเจ้าเมื่อพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วพระมหากัสสปะขอ รวมพระอรหันต์ได้500 <coughs> ก็ในเมื่อคนที่ตอบปัญหาของเราได้ทั้งหมดปรินิพพานไปแล้วตายไปแล้ว ไม่มีใครมาตอบสัจจะความจริงให้เราแล้วเราจะทำยังไงครับ ใครจำอะไรที่พระเจ้าได้บ้างข้อมูลทั้งหมดอยู่ในหัวของแต่ละคน นะครับช่วยบอกมาสิอานนท์จำอะไรได้บ้างอุบาลีจำอะไรได้บ้างกัสสปะจำอะไรได้บ้างช่วยพูดมาให้ที่ประชุมสงฆ์นี้ได้ยินพร้อมๆกันแล้วสวดขึ้นมาพร้อมๆกันเขาจึงเรียกว่าสังคายนาคือสวดคำพระศาสดาขึ้นมาพร้อมๆกันแล้วช่วยกันทรงจำนะ ต่อไปไม่มีพระพุทธเจ้า มาตอบคำถามให้เราอีกแล้วนะเราต้องช่วยกันจำสิ่งที่พระองค์เนี่ยเคยพูดเอาไว้แล้วถ่ายทอดกันต่อไปให้นานที่สุด เพราะนี่เป็นข้อมูลที่จะเอาชนะความตาย มนุษย์กำลังเดินเข้าไปสู่ความตายข้อมูลที่จะเอาชนะความตายอยู่ในนี้ครับที่ถูกต้องอยู่ในนี้ท่านจะไปรอใครครับข้อมูลที่ถูกต้องอยู่ในนี้ ทุกคนจึงช่วยกันทรงจำและถ่ายทอดมาเท่าที่จะถ่ายทอดได้ นะครับแต่เมื่อมันผิดเพี้ยนเราจึงต้องกลับไปหาคำพุทธเจ้าเท่านั้นเองครับ